ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับ ตอนที่5นี้ ก็มาขอปรารภกันเรื่องการปฏิบัติตนเพื่อการหนีบาป เรื่องการหนีบาปนี่เราก็ต้องพูดกันเรื่อยๆวิธีการหนีบาปก็ต้องพูดกันเหมือนกัน วิธีการหนีบาปเอาตามแบบฉบับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรัสไว้ในสังโยชน์ ความจริงสังโยชน์ทั้งหมดที่มี10ประการ แต่ถ้าตัดได้ทั้ง10ก็เป็นพระอรหันต์ ตัดได้5ก็เป็นพระอนาคามี ถ้าตัดได้3ก็เป็นพระโสดาบันกับสกิทาคามี สำหรับเรื่องความเป็นพระโสดาบันหรือไม่นั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย จงอย่าสนใจ ถ้าเรามุ่งความเป็นพระโสดาบันจริงๆอารมณ์จิตจะกลุ้ม ทั้งนี้ก็เพราะว่า เป็นหรือไม่เป็นเราไม่ทราบ ถ้าบังเอิญไม่เป็นพระโสดาบันคิดว่าได้เป็นพระโสดาบัน กรรมหนักจะมาทีหลัง นั่นก็คือว่าถ้าเวลาตายพลาดพลั้งลงไป เราจะไม่พ้นเขตอบายภูมิ ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัท จงตั้งใจคิดแต่เพียงว่าเราจะคุมกำลังใจ ให้อยู่ในขอบเขตของสังโยชน์3ประการ คำว่าขอบเขตของสังโยชน์ก็หมายความว่าเราจะไม่เป็นทาสของสังโยชน์3ประการนั่นเอง อารมณ์ที่เราจะต้องพ้น ทำจิตใจให้ไม่มีกังวลอารมณ์ของสังโยชน์ ก็คือ1สกายทิฏฐิ อารมณ์ของสังโยชน์มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้มันจะไม่ตาย ร่างกายเต็มไปด้วยความสะอาด ไม่มีการสกปรกน่ารักน่าชม ร่างกายนี้เป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเรา อารมณ์ของสังโยชน์เป็นอย่างนี้เราก็ต้องค้านตัดทำลายอารมณ์นี้ทิ้งไป ให้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงแค่เบื้องต้น ว่าร่างกายนี้ปกติมันต้องตายมันไม่สามารถจะทรงตัวอยู่ได้ ร่างกายสกปรกหรือไม่สกปรกน่ารักหรือไม่น่ารักไม่ต้องคิดยังไม่ถึงเวลานั้น ร่างกายเป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายหรือไม่มีในร่างกายก็ไม่ต้องคิดเหมือนกัน ปล่อยไว้ก่อนเพราะอารมณ์นั้นสูงเกินไป เรามาใช้กันแต่เฉพาะอารมณ์เบื้องต้นเท่านั้น ในตอนนี้มีความรู้สึกขั้นแรกว่าชีวิตที่เกิดมามันเป็นของไม่เที่ยง แต่ความตายเป็นของเที่ยง เราต้องตายแน่นอน แล้วทำความรู้สึกแบบเปสการี เธอมีความรู้สึกว่าความตายมีแน่ แต่ไม่รู้ว่าเวลาตายจะเป็นเวลาไหน ตายเช้าตายสายตายบ่ายตายเที่ยง ตายกลางวันตายกลางคืนจะตายมีอายุน้อยตายมีอายุมากไม่แน่นอน ระมัดระวังไว้เสมอว่าคิดว่าอาจจะตายวันนี้ไว้เสมอ แล้วก็ตั้งใจทำความดี จิตทรงอารมณ์ความดีไว้เข้าไปแก้สังโยชน์ข้อที่สอง สังโยชน์ข้อที่สองมีความรู้สึกในใจสงสัยในความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ แล้วก็ตัดอารมณ์นั้นทิ้งด้วยปัญญา ว่าพระพุทธเจ้าดีพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ดี พระอริยสงฆ์มีความดีทั้งสามรายการนี้มีความดีควรยอมรับนับถือได้ แล้วก็เต็มใจในการยอมรับนับถือ สัญญาข้อที่สาม มีความไม่แน่นอนในศีล ทำตนเป็นการปฏิบัติตนแบบศรัทธาหัวเต่าผลุบเข้าผลุบออก เคารพในศีลบ้างไม่เคารพในศีลบ้างอันนี้เป็นเหยื่อของอบายภูมิ เราก็ต้องฝืนอารมณ์นี้เอาชนะให้ได้ มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่า ศีลเราต้องรักษาให้แน่นอน เฉพาะฆราวาสมีศีลห้าคือศีลมีห้าสิกขาบท มีปาณาติบาตเป็นต้นมีสุราเป็นที่สุด เราจะเว้นแน่นอนในศีลห้าประการ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปบาปกรรมเก่าๆที่ทำไว้แล้วเท่าไหร่ ก็เป็นเรื่องของเวลานั้นไม่ใช่เวลานี้ เวลานี้เราจะเป็นคนดีมีความเคารพในศีล เพียงแค่นี้บรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าอารมณ์ของทุกคนมีความไม่ประมาทในชีวิตคิดว่ามันอาจจะต้องตาย แล้วก็ความตายนี้ก็ไม่แน่นอนนักจะตายเมื่อไรก็ได้ พร้อมคิดว่าจะอาจจะตายวันนี้ไม่เสมอ และก็ทรงความดีเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ ทรงศีลให้บริสุทธิ์เป็นปกติ เพียงแค่นี้บรรดาท่านพุทธบริษัท ขึ้นเที่ยวอบายภูมิทั้งสี่ประการคือการเกิดเป็นสัตว์นรกก็ดี เป็นเปรตก็ดีเป็นอสุรกายก็ดีเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ดี จะไม่มีสำหรับเราไปทุกชาติทุกสมัย ถ้าจะมีการเกิดอีกเพียงใดก็ตามทีขึ้นชื่อว่าอบายภูมิทั้งสี่ไม่ไปกันแน่ ทางที่จะมาอย่างต่ำก็มนุษย์ อย่างสูงขึ้นไปก็สวรรค์หรือพรหม ถ้าขณะใดเกิดจิตเกิดไม่นิยมร่างกายขึ้นมาเมื่อไรขณะนั้นก็ถึงนิพพานทันที สำหรับเรื่องการหนีบาป ในเบื้องต้นที่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชน ควรจะปฏิบัติก็ต้องพูดกันทุกวันแบบนี้กันลืม ต่อตอนนี้ไปก็มาพูดกันถึงอารมณ์ อารมณ์ของบุคคลนี่เป็นเรื่องที่ไม่แน่นอนอันนี้เป็นตอนที่ห้า วันนี้ก็จะขอพูดถึงอารมณ์ของคน ที่ความจริงก็ไม่ได้หมายถึงบาปที่ทำยังมาไม่ถึง เป็นแต่เพียงว่าก่อนตายมีความคิดว่าต้องการอะไร และจิตตั้งความมุ่งหมายไว้ยังไง เวลาตายแล้วไปเกิดที่นั่นทันที แต่สำหรับการตายการเกิดในวันนี้ก็ขอพูดถึงอบายภูมิเบื้องต้นคือขั้นสัตว์เดรัจฉาน เขาตายจากความเป็นคนเพราะไม่ได้ละเมิดศีล ไม่ใช่โอกาสไม่ใช่บาปที่ละเมิดศีล ไม่ใช่ระบาปปรามาสพระไตรสรณาคมมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น เป็นแต่เพียงว่าอารมณ์คิดเฉยๆว่าจุดนี้ดีพอตายปุ๊บเข้าไปทันทีเกิดที่นั่นทันใด แล้วภายหลังต่อจากนั้นไปเขาเมื่อตายไปแล้วเขาไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ตอนที่เป็นสัตว์เดรัจฉาน เกิดมีความรักในพระปัจเจกพุทธเจ้า เมื่อตายจากสัตว์เดรัจฉานคือตายจากสุนัขเข้าไปสุนัข ก็ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก นี่ถ้าท่านทั้งหลายได้ฟังใครเขาพูด ว่าสัตว์เดรัจฉานทำบุญไม่ได้นั้นไม่จริง อย่างท่านผู้นี้ก็ดี หรือว่าเอราวัณเทพบุตรก็ดี ท่านเอราวัณเทพบุตรเป็นช้างของพระอินทร์ในสมัยที่เป็นมาคมานพ ใช้ลากไม้ใช้แบกไม้ใช้ดึงไม้ เอาไปสร้างศาลาเป็นสาธารณะ ตายจากความเป็นช้างไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก มีนามเอราวัณเทพบุตร ก็รวมความว่าสัตว์เดรัจฉานก็ทำบุญได้ เทวดาหรือพรหมก็ทำบุญได้มีผลเช่นกัน ก็ขอนำเรื่องราวของพระสูตรเรื่องนี้มาคุยสู่กันฟัง เวลานี้ก็ผ่านไป9 นาทีแล้ว เรื่องนี้ก็ปรากฏในพระธรรมบทโคตกนิกาย มาในเรื่องสามาวดี ท่านตัวเอกของเรื่องในเรื่องนี้ ตามบาลีเรียกว่าโกตุหริกะ โกตุหริกะคนนี้ ท่านเป็นคนขออภัยเถอะ เป็นคนยากจน หนีภัยแห่งโรคระบาด มากับภรรยากับลูกน้อย ในที่สุดเมื่ออาหารหมดในป่าหลายวันทนไม่ไหวต้องปล่อยลูกน้อยตายไว้ในป่า คือลูกเล็กๆลูกน้อยก็คือหมายลูกคนเดียว แล้วก็เป็นลูกยังเล็กอยู่ช่วยตัวเองไม่ได้ แต่กรรมนี้ยังตามสนองเธอไม่ทัน ออกมาเข้าไปสู่บ้านของกุดุมพีคือคนที่มีเงิน ไปขอข้าวเขากิน และอยากจะทำงานเพื่อเลี้ยงชีพเฉยๆค่าจ้างจะได้หรือไม่ได้ก็ไม่ทราบไม่เป็นไรต้องการอย่างเดียวคือส่งชีวิตอยู่ได้ คนที่อดคนที่หิวเนี่ยเป็นอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท มีความคิดอยู่ว่าถ้าชีวิตมีอยู่ได้ก็ใช้ได้มีอาหารกินก็ใช้ได้ เมื่อเข้าไปถึงบ้านของท่านกุดุมพีแล้วเข้าไปพร้อมกับภรรยา ท่านกุดุมพีก็ให้คนจัดอาหารมาเลี้ยง ก็เป็นอาหารประเภทที่คนใช้กิน เรียกคนรับใช้เขากิน จะว่าเลวเกินไปก็ไม่ใช่แน่ บ้านคนที่มีความร่ำรวย เขาไม่ถือว่าแกงหมูแกงเนื้อแกงไก่มันเลิศประเสริฐเกินไปมันชินสำหรับบ้านประเภทนั้น อย่างบ้านเราจนๆอาตมาเองก็เคยเกิดในฐานะที่ไม่ค่อยจะมีอะไรกินนัก บางครั้งพวกเราเห็นพริกเผานิดหน่อยที่ผสมน้ำปลาอร่อยอร่อยเหลือเกิน เห็นคนอื่นเขากินหมูกินเนื้อกินไก่ก็มีความรู้สึกในใจ ว่าถ้าเรารวยเมื่อไหร่จะกินหมูกินเนื้อกินไก่มันทุกวันกินมันทั้งวันเลยก็ยังได้ ความรู้สึกของคนอด ความรู้สึกของคนหิวมีแค่นี้ ไม่ทะเยอทะยานมากเกินไป ในขณะที่โกตุหริกะ หรือว่าตั้งกุดุมพี ให้คนใช้คนรับใช้เอาอาหารมาให้สองส่วน เวลานี้อาจจะแบ่งเป็นจานก็ได้หรือจะเป็นจานถาดหลุมก็ได้ นำมาให้ภรรยาส่วนหนึ่งคือชามหนึ่ง เอามาให้ในโกตุหริกะชามหนึ่ง ภรรยารักสามีมาก ส่วนของเธอเธอยังไม่กินให้สามีกินก่อน ท่านสามีก็แสนจะดีมาก น่าจะคิดว่าเรากับภรรยาต่างคนต่างอดกันมา ก็กินกันคนละชามมันก็ทรงชีวิตได้แล้ว แต่ว่าบุรุษผู้ใจแกล้ว คำว่าใจแกล้วเนี่ย ใจแกล้วในด้านของความโง่ แทนที่เธอจะคิดอย่างนั้นส่วนของเธอว่าเธอถนัดใจ กินจนหมดชาม ภรรยาทนหิวน่ารักเหลือเกิน เมื่อเห็นผัวกินหมดชามแล้วก็ถามว่าต้องการอีกไหม ถ้าต้องการเธอให้ส่วนของเธอ ในโกตุหริกะก็บอกเอา ความจริงน้ำใจแบบนี้ไม่น่ารักเลย เมียส่งให้ก็กินอีกขณะที่กินข้าวอยู่นั่น ท่านกุดุมพีท่านมีสุนัขตัวเมียอยู่ตัวหนึ่งท่านเลี้ยงไว้ใกล้ชิด ท่านก็ท่านเองท่านกำลังกินข้าวเหมือนกันกินข้าวมธุปายาส ข้าวมธุปายาสเป็นข้าวที่มีราคาแพงมาก จะกินได้แต่คนที่ร่ำรวยกับมหาเศรษฐีกับกษัตริย์เท่านั้น คนที่จนลงมากินบ่อยๆไม่ได้นานๆกินครั้งได้ แต่อย่างท่านกุดุมพีท่านก็กินได้ทุกวันทุกเวลา ข้าวมธุปายาสเขาทำยังไงไม่ขออธิบายในที่นี้เรื่องเวลาเปล่าๆเมื่อท่านกินข้าวมธุปายาสหมาตัวเมียที่ท่านเลี้ยงไว้มันหมอบอยู่ใกล้ๆท่านก็เอาใส่จานแบ่งให้หมาตัวเมีย เจ้าหมาตัวเมียผู้น่ารักผู้มีบุญมันก็กินข้าวนั่น โกตุหริกะมองดูหมาตัวเมีย ก็คิดในใจว่าเจ้าหมาตัวนี้มันเกิดเป็นหมา มันดีกว่าเราซึ่งเป็นคนมาก เราซึ่งเป็นคนเกิดมาจนกระทั่งมีเมียมีลูกคนหนึ่งแล้ว คำว่าข้าวมธุปายาสเนี่ยนานๆได้ยินชื่อครั้งหนึ่ง แต่การที่จะลิ้มชิมรสข้าวมธุปายาสแม้แต่เอาเศษของเล็บเข้าไปแตะก็ไม่เคยได้พบ ทั้งนี้ข้าวมธุปายาสเป็นราคามีราคาแพงมาก เหมาะสำหรับคนที่มีฐานะดีอย่างกหกุมภีและเศรษฐีเท่านั้น เธอก็นึกในใจว่าหมาตัวนี้มีบุญเหลือเกิน แต่ว่าเธอจะคิดว่าเราเกิดเป็นหมาบ้างก็ดีคิดหรือเปล่าบาลีไม่ได้บอก ก็รวมความว่าขณะที่คิดว่าเจ้าหมาตัวนั้นดีกว่าตัวเท่านั้น เธอกินข้าวหมดชามรถชามหลัง ตามพระบาลีบอกลมกำเริบก็คืออาหารไม่ย่อยย่อยไม่ทันอดมาตั้งหลายวัน กินเข้าไปมากส่วนทุกส่วนของร่างกายก็เพลียไม่สามารถจะย่อยได้ เธอก็ขาดใจตายลงไปเวลานั้น เมื่อขาดใจตายลงไปแล้วจิตวิญญาณและทิสมานกาย วิญญาณไม่ไปด้วยแน่ขบรรดาญาโยมพุทธบริษัทฟังไว้ด้วยนะ คำว่าวิญญาณนี่เป็นความรู้สึกที่เราเรียกกันว่าประสาท ตามที่เขาบอกขันธ์ห้ามีห้าอย่างคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ทั้งห้าอย่างนี้เวลาตายมันตายพร้อมกัน คือไม่เกาะกับร่างกายวิญญาณไม่ใช่จิตวิญญาณไม่ใช่ทิสมานกาย สำหรับสิ่งที่ออกจากร่างกายไปคือจิตหรืออธิสมานกาย จิตมีสภาพคิดอธิสมานกายคือกายอีกกายหนึ่ง ที่ซ้อนอยู่ในกายเนื้อ ตามธรรมดาที่เขาบอกว่าคนตายแล้วไปสวรรค์บ้างไปนรกบ้างไปเกิดที่โน่นบ้างไปเกิดที่นี่บ้าง เราจะเห็นว่าร่างกายถูกเผาบ้างถูกฝังบ้าง เอาอะไรไปเกิดก็คือเอาความจริงของตัวเราข้างในไปเกิด ตัวเราข้างในถ้าจะเห็นได้ถ้าไม่ได้ทิพยญาณ เห็นด้วยตาเปล่าไม่ได้ เห็นด้วยตาเนื้อไม่ได้ท่านจะเรียกว่าอธิสมานกายเป็นกายที่ไม่สามารถจะเห็นได้ด้วยตาเนื้อ ถ้าเราจะมีความรู้สึกว่ามีไหมก็ต้องตอบว่ามี นั่นก็คือเวลาฝันเรานอนฝันว่าไปทำโน่นทำนี่ทำนั่น นั่นแหละกายข้างในจริงๆมันไปจริงๆแต่กายเนื้อมันนอนอยู่ เจ้ากายตัวนี้แหละบรรดาท่านพุทธบริษัท ขณะที่อารมณ์จิตคิดว่าหมาตัวนี้ดีกว่าเรา มีบุญวาสนาดีกว่าเรา เมื่อสิ้นลมปราณลมหายใจหมดไปปั๊บกายตัวนี้มันออกจากกายเนื้อ เข้าสู่ครรภ์ของนางหมาตัวเมียทันที ต่อมาไม่ช้าไม่นานเท่าใดก็คลอดออกมาเป็นหมาโทน การที่ตายจากคนไปเกิดเป็นสุนัข สุนัขประเภทนี้รู้ภาษาคนดีมาก เป็นที่รักของท่านคหบดี นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัท อย่าคิดว่าการกรรมที่ทำให้เกิดเป็นสุนัขนี้ยังไม่หมายถึงการทิ้งลูก กรรมที่บาปที่ทิ้งลูกยังไม่มาสนอง กรรมอย่างอื่นใดกรรมเพราะการปรามาสพระไตรสรณาคมก็ยังไม่มาถึง กรรมเพราะละเมิดศีลห้าข้อใดข้อหนึ่งก็ยังไม่มาถึง เป็นได้เพียงความรู้สึกคิดว่าสุนัขดีและหมาดี เพียงเข้าเท่านี้พอจิตออกจากร่าง และทิศมารกายออกจากร่าง ก็เข้าสู่ครรภ์ของสุนัขทันทีเข้าท้องหมา นี่จำไว้บรรดาท่านพุทธบริษัทที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้เราเจริญสมาธิและวิปัสสนาญาณ ทำอารมณ์ให้ทรงตัวที่เรียกว่าสมาธิคือการตั้งใจ ตั้งใจนึกถึงความดีมีพุทธานุสตินึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นต้น ธรรมานุสตินึกถึงพระธรรมสังฆานุสตินึกถึงพระอริยสงฆ์ ศีลานุสติจิตคุมอารมณ์ในศีลให้ทรงตัว จาคานุสตินึกถึงกทานการบริจาคคือการให้ เทวตานุสติถึงนึกถึงความดีของเทวดาเป็นต้น ที่องค์สมเด็จพระทศพล แนะนำให้ทำอย่างนี้ ที่จะบอกว่าทำให้เป็นฌานฌานคืออารมณ์ชิน ถ้าเรานึกถึงความดีทั้งหกประการนี้อย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าเวลาจะตาย ไม่ยามปกติมันก็นึกได้บ้างนึกไม่ได้บ้างลืมบ้างนึกถึงบ้าง แต่เวลาก่อนจะหลับหรือตื่นใหม่ๆควรจะทรงใจให้ทรงอารมณ์ให้ทรงตัว คือตั้งใจภาวนาและนึกถึงให้ทรงตัวไว้สัก 2-3 นาทีก็พอให้ชิน เมื่อเวลาใกล้จะตายจริงๆอารมณ์ความดีจะรวมตัว ถ้านึกถึงอารมณ์ความดี6อย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างเลวหรืออย่างอ่อนที่สุดตายจากความเป็นคนจะไปที่เป็นเทวดาหรือพรหมทันที ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะจิตน้อมถึงกุศล คำว่ากุศลหมายถึงจิตคิดอยู่ในความฉลาดไม่พลาดจากความดี ก็เล่ากันย่อๆเรื่องพุทธานุสติเป็นต้นเอาไว้ถึงเวลานั้นค่อยพูดกัน ต่อมาก็มาคุยกับบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน เมื่อเขาเกิดเป็นสุนัข อาศัยที่ตายจากความเป็นคนไปเกิดเป็นสุนัข ภาษาของคนทุกคำเขารู้เรื่องหมด แต่ว่าเขาจะพูดอย่างคนไม่ได้ ได้แต่อาการของการแสดงออกทางกายบ้างทางเสียงบ้างทางตาบ้าง ก็รวมความว่าของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเพื่อทราบว่าสัตว์เดรัจฉานทั้งหมด ที่เราเห็นอยู่นี่มาจากคนทั้งนั้น คนที่มีอารมณ์พลาดจากความดี อารมณ์ความชั่วก็เสียงใจเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานได้ไม่ยาก เรื่องนี้องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสต่อไป ว่าหลังที่เขาเกิดเป็นคนแล้วก็ขอโทษเป็นสุนัขแล้ว เป็นสุนัขแสนรู้ที่ท่านกบดีรักมาก ท่านกบดีก็มีพระองค์หนึ่งเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า ท่านกบดีมีความเคารพมาก เวลาออกพรรษาแล้วท่านก็พักที่เขาใกล้ๆเวลาจะไปนิมนต์พระปัจเจกพุทธเจ้าก็นำเอาเจ้าสุนัขแสนรู้ตัวนี้ไปด้วย บางครั้งบางคราวท่านมีธุระ ไม่สามารถจะไปได้ก็ใช้สุนัขแสนรู้ตัวนี้ไปนิมนต์พระปัจเจกพุทธเจ้า การนิมนต์ของเธอก็เห่าบ้างหอนบ้างแสดงสัญญาณ จุดที่ใดที่ท่านมหาเศรษฐี คือพุ่มไม้ใหญ่ๆที่หนาทึบ ท่านมหาเศรษฐีและข้าบดีท่านคิดว่าสัตว์ร้ายอาจจะอาศัยอยู่ ไปถึงท่านก็ตีให้มันหนีไปคือตีพุ่มไม้มันตกใจหนีไป เจ้าสุนัขตัวนี้จำได้เวลาไปเองตามลำพังไปถึงที่นั่นก็เห่าบ้างหอนบ้าง เป็นการกระโชกหากว่าสัตว์ร้ายมีจะได้หนีไป ต่อมาปรากฏว่า เวลาเข้าพรรษาใกล้เข้ามา พระปัจเจกพุทธเจ้าท่านก็เวลาท่านก็หบดี ขอไปจำพรรษาที่ภูเขาคันธมาศอันเป็นที่อยู่ของพระปัจเจกพุทธเจ้าทั่วไป เมื่อลาแล้วท่านก็ออกไปเจ้าสุนัขตัวนี้มันรักพระปัจเจกพุทธเจ้ามาก มองดูพระปัจเจกพุทธเจ้าที่เหาะไป เห่าบ้างหอนบ้างส่งเสียงแสดงถึงความรักความเคารพ พอพระปัจเจกพุทธเจ้าพ้นสายตาของมัน มันก็ขาดใจตายทันที ตายเพราะความรักในพระปัจเจกพุทธเจ้า หรือตายเพราะวาระเข้ามาถึงดีกว่า อาตมาคิดว่ามันตายเพราะวาระของชีวิตเข้ามาถึงพอดี แต่ว่าคนส่วนใหญ่มักจะพูดว่าตายเพราะอาศัยความรักในพระปัจเจกพุทธเจ้า แต่เรื่องความรักในพระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยอาตมาไม่เถียงมันรักแน่ รักและมีความเคารพแล้วก็แสนรู้ ที่บางครั้งพระปัจเจกพุทธเจ้าจะลองใจมัน ในเมื่อเจ้าสุนัขตัวนี้ ไปตามท่านท่านก็เดินตามมา บางคราวต้องลองใจแกล้งเดินเลยทางที่จะเลี้ยวเข้าบ้าน เจ้าสุนัขตัวนี้ก็วิ่งเข้ากัน ถ้าท่านก็แกล้งเดินเลยต่อไปมันก็เลยดึงชายสบงให้กลับ ตอนดึงชายสบงนี้ไม่กลับไม่ได้บรรดาแต่พุทธบริษัท เพราะพระปัจเจกพุทธเจ้านี่มีผ้าแค่3ผืนผ้าสำคัญคือสบง1ตัว จีวร1ตัวสังฆติ1ตัว ผ้าเกินก็มีรัดประคตเอวกับอังสะเท่านั้นเอง ถ้าบังเอิญผ้าสบงหายไปเพราะเจ้าสุนัขดึงก็เห็นจะเป็นชีเปลือย รวมความว่าพระเจ้าพุทธเจ้าลองแล้วลงอีกมันก็ไม่ยอมให้ท่านเลยหลังบ้านนี่แสดงถึงความรักในมัน มันรักพระเจ้าพุทธเจ้ามากจริงๆ เพราะอาศัยที่มีความเคารพอย่างนี้และบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิง เขารักพระเจ้าพุทธเจ้าแสดงถึงความเคารพ รักด้วยแล้วก็เคารพด้วย เมื่อพระปัจเจกพุทธเจ้าไปตายแล้วอาศัยบุญความดีที่เธอมีความรักมีความเคารพในพระปัจเจกพุทธเจ้า บันดาลให้เธอไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก เห็นไหมบรรดาท่านพุทธบริษัทสัตว์เดรัจฉานก็ทำความดีได้ ไปเกิดเป็นเทวดาแล้วก็มีนามตามที่เขาประกาศกันว่าโคศกเทพบุตร คำว่าโคศกหรือโคสกะแปลว่ากึกก้องคือเสียงดังมาก อย่างโคศกเขาประกาศอะไรเขาต้องใช้เสียงดังๆอย่างในศาลาที่ญาติโยมจะทำบุญก็ดี ในวัดที่เขาทำบุญกันก็ดี ในงานต่างๆที่ทำบุญก็ดีหรือมีงานก็ตาม โคศกจะเป็นคนเสียงดังมาก ถ้าเสียงตัวเองดังไม่พอก็ใช้ขยายเสียงช่วย ก็รวมความว่าโคศกที่บทเสียงดังมากท่านบอกว่าแค่พูดเบาๆดังไปถึง60 โยชน์ ถ้าหัวเราะเต็มเสียงดังก้องชั้นดาวดึงส์ เธอเสวยความสุขบนสวรรค์ชั้นเทวโลกท่านดาวดึงส์เทวโลกนานเท่าไหร่บาลีไม่ได้บอก เพราะว่าสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลกนี่มีเวลาอยู่1,000 ปีทิพย์ คือมีอายุอยู่ได้จริงๆนะ1,000 ปีทิพย์ แต่ว่า1,000 ปีของดาวดึงส์ไม่ใช่1,000 ปีของมนุษย์ ถ้าเทียบเวลากัน ในมนุษย์100 ปีเท่ากับ1 วันของดาวดึงส์ แล้วสำหรับดาวดึงส์นั่น30 วันก็เป็น1 เดือน12 เดือนก็เป็น1 ปี ก็เลยไม่ทราบว่าเธอเป็นเทวดาในดาวดึงส์กี่วันของเทวดา หรือว่ากี่ปีของเทวดา แล้วนับเวลาเท่าไหร่ของเมืองมนุษย์อันนี้อาตมาไม่ทราบ เอาแต่เพียงว่า คนที่ไม่ทำบาปเพราะขาดศีลห้า ไม่ทำบาปเพราะมีเจตนาปรามาสพระไตรสรณาคม แต่อารมณ์จิตฟุ้งซ่านนิยมส่วนที่เป็นส่วนเสีย หมายความอารมณ์ที่ต่ำกว่าคือปนิยมสัตว์เดรัจฉานอย่างใดอย่างหนึ่ง ตายแล้วก็ไปอยู่อบายภูมิแค่สัตว์เดรัจฉานได้ แต่ส่วนที่กล่าวมาแล้วนั้นบางตอนลงนรกไปเลยที่ละบรรดาท่านพุทธบริษัท ยิ่งขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจงระมัดระวังอย่าไว้ใจตนเอง ทุกวันทุกเวลานึกไปว่าเราอาจจะตายวันนี้ แล้วก็ทรงความดีคือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ และกำลังใจตั้งตรงอยู่ในศีลทั้งห้าประการ ไม่ละเมิดศีลทั้งกายวาจาและใจอรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ถ้าทำได้อย่างนี้เกิดกี่ชาติก็ไม่เกิดเป็นในอบายภูมิแน่ ในเมื่อแลดูเวลาหมด30 นาทีพอดี ก็ต้องขอลาก่อนที่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย โอกาสหน้าพบกันใหม่ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี